กรณีที่หนึ่ง มีเหตุการณ์ตึกถล่ม ตึกที่กำลังก่อสร้างถล่มลงมาเนื่องจากแผ่นดินไหว มีทำให้ผู้มีเสียชีวิต ร่วมร้อยศพ เป็นเหตุการณ์ที่น่าสลดใจเป็นอย่างยิ่ง กรณีที่สอง สามี ฟ้องหย่าภรรยา ต่อศาลเนื่องจากภรรยาทำ เหตุการณ์รุนแรง ศาลจึงไต่สวนภรรยาว่า เหตุใด คุณจึงใช้เก้าอี้ฟาดสามี ภรรยาตอบต่อหน้าศาลว่า อาตอนนั้นที่ฉันยกเก้าอี้ยกโต๊ะไม่ไหวค่ะเลยใช้เก้าอี้ฟาดแทนค่ะ <laughs> อ่ะนะครับมีสองเรื่องนะครับสองกรณี เหตุการณ์แรกเป็นเหตุเศร้าสลดใจ นะครับ มันก็ทำให้จิตเรานั้นหมอง อย่าไปฟังนะครับอย่าไป สนใจมากกับไอ้เรื่องเหล่านี้นะครับเรื่องที่ทำให้จิตเราเศร้าหมองเนี่ยนะครับเพราะมันจะฝังเข้าไปในจิตเรา นะส่วนเรื่องที่สอง ฟังแล้วนะ เป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงก็แล้วแต่นะครับฟังแล้วมันรู้สึกว่าทำให้เราเกิดรอยยิ้มเอ๊ะนึกขำขึ้นมานะครับอาจจะอมยิ้มเล็กๆน้อยๆนั่นแหละครับเรื่องเหล่านี้นะครับทำให้จิตเราเกิดความสุนทรีขึ้นมันก็เกิดรอยยิ้มขึ้นมาเมื่อเกิดรอยยิ้มปั๊บสมองจะหลั่งสารแห่งความสุขทันที นะครับนี่ประโยชน์ของรอยยิ้มนะคุณนพยกตัวอย่าง <laughs> นะครับยิ้มไว้นะครับยิ้มให้เราตัวเองยิ้มให้กับผู้อื่นตลอด บ่อยๆนะครับ อ่าคุณนพยังอยู่ในเรื่อง มายจิตนะครับ จิตถ้าจิตธรรมดาก็มายนะครับแต่มีคำอีกคำหนึ่งนะครับอภิจิตนะครับอภิจิตคือจิตที่ อ่อ master mind master mind นะครับจิตที่ถูกฝึกถูกมา ถูกฝึกมาอย่างดีนะครับด้วยสิ่งเหล่านี้นะครับคือฝึกความกล้าหาญ นะครับ ยอมรับความเป็นกลางนะครับ ความเต็มใจ นะครับฝึกเหล่านี้สิ่งเหล่านี้นะครับการยอมรับ การมีเหตุผล แล้วก็ความรัก การให้ นะครับปิติยินดี สันติสุขเนี่ยฝึกสิ่งเหล่านี้นะครับจิตเราจะมีพลังนะครับ power เรียกว่าพลังอภิจิต นะครับเป็นจิตที่ยิ่งใหญ่นะครับเป็นจิตที่ดีเดี๋ยวคุณนพจะพูดต่อนะครับไว้คลิปหน้านะครับว่าอภิจิตมันดีอย่างไรนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับเวลาผ่านไปนะครับติ๊กตอกติ๊กตอกแล้วก็นะครับทำอะไรซะนะครับก่อนที่ถึงเวลานั้นแล้วเราไม่มีโอกาสทำทำสิ่งดีๆเอามาเผยแพร่กันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ